นี่คือเรื่องราวของสุดยอดแผนการที่พลิกชะตาแผ่นดินจีนเลยนะครับ เป็นพิมพ์เขียวที่เปลี่ยนขุนศึกแทบจะไร้บ้านคนหนึ่ง ให้กลายเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ได้ แล้วก็ยังเป็นประกายไฟที่จุดชนวนยุคสมัยที่คนรู้จักกันดีที่สุดในประวัติศาสตร์จีน ก็คือยุค samkok นั่นเอง วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า แผนยุทธศาสตร์ที่มันทั้งเฉียบแหลม และก็แฝงไปด้วยอันตรายในเวลาเดียวกันเนี่ยมันเป็นยังไง ประโยคเปิดของวรรณกรรม samkok เนี่ยนะครับ มันสรุปภาพความวุ่นวายของยุคสมัยนั้นไว้ได้แบบสมบูรณ์แบบจริง ๆ มันคือช่วงเวลาของความโกลาหลอย่างที่สุด ที่ซึ่งวีรบุรุษและนักวางกลยุทธ์ชั้นยอดได้ถือกำเนิดขึ้นมา และท่ามกลางความวุ่นวายทั้งหมดนี่แหละครับ มีบุรุษคนหนึ่งที่ชื่อว่าเล่าปี่ ซึ่งในตอนนั้นต้องบอกว่าสถานการณ์ของเขากำลังสิ้นหวังแบบสุดๆเลย คือถึงแม้ว่าเล่าปี่จะสืบเชื้อสายมาจากราชวงศ์ฮั่นนะครับ แต่สถานะของเขาตอนนั้นเนี่ยไม่ต่างอะไรกับแขกที่ต้องไปอาศัยใบบุญของขุนศึกคนอื่นเขาอยู่ไปวันๆเลย อำนาจบารมีที่พอมีอยู่บ้าง มันแทบจะไม่มีความหมายเลยครับ เมื่อไม่มีแผ่นดินเป็นของตัวเองให้หยั่งรากลงไป พอมาดูภาพรวมของแผ่นดินตอนนั้นก็จะเห็นภาพชัดเลยครับว่าเล่าปี่เนี่ยเรียกว่าถูกขนาบข้างจนแทบจะไม่มีทางไปแล้ว ทางเหนือก็คือโจโฉที่กุมอำนาจเบ็ดเสร็จ แถมยังควบคุมองค์จักรพรรดิไว้ในมืออีก ส่วนทางตะวันออกก็เป็นซุนกวน ที่ฐานอำนาจของตระกูลเขานี่มั่นคงมากๆ สืบทอดกันมาหลายรุ่นแล้ว คือเป็นสถานการณ์ที่มองไปทางไหนก็แทบไม่เห็นทางออกเลยค่ะ ในสถานการณ์ที่มันบีบคั้นขนาดนี้เนี่ยกำลังทหารอย่างเดียวมันไม่ใช่คำตอบแล้วล่ะครับ เล่าปี่รู้ดีว่าเขาต้องการมันสมองที่เฉียบแหลมสุดๆ เพื่อมาช่วยพลิกกระดานเกมนี้ และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของการออกตามหาบุคคลในตำนาน มังกรที่ยังคงหลับไหลอยู่ และแล้วจุดเปลี่ยนของเรื่องราวทั้งหมดก็มาถึงครับ เมื่อเล่าปี่ได้ยินชื่อเสียงของบัณฑิตคนหนึ่งที่ซ่อนตัวอยู่เงียบๆ คนนั้นก็คือจูกัดเหลียง หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าขงเบ้งนั่นเอง เรื่องราวการไปเยือนกระท่อมหญ้า3ครั้งของเล่าปี่นี่โด่งดังมากในประวัติศาสตร์เลยนะครับ มันแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นแบบไม่ยอมแพ้ของเล่าปี่ ที่ยอมลดเกียรติของตัวเอง ซึ่งเป็นถึงเชื้อพระวงศ์เพื่อจะไปเชิญบัณฑิตบ้านป่าคนหนึ่งมาร่วมงานด้วยให้ได้ และความพยายามครั้งนี้ก็ได้รับผลตอบแทนที่ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขาเลย
ในการพบกันครั้งที่ 3 นั่นเองครับที่ขงเบ้งได้นำเสนอสิ่งที่เรียกว่า แผนหลงจง ซึ่งมันไม่ใช่แค่กลยุทธ์การรบธรรมดานะครับ แต่มันคือพิมพ์เขียวสำหรับการสร้างชาติ ที่จะเปลี่ยนชะตากรรมของเล่าปี่ไปตลอดกาลเลยทีเดียว
หัวใจของแผนหลงจงเนี่ยเริ่มจากการวิเคราะห์สถานการณ์แบบตรงไปตรงมามากๆครับ ขงเบ้งชี้ให้เล่าปี่เห็นเลยว่า โจโฉเนี่ยแข็งแกร่งเกินไป เปรียบเหมือนพยัคฆ์ร้ายที่ยังไม่ควรไปแหย่ในตอนนี้ ส่วนซุนกวนทางตะวันออกเนี่ยต้องผูกมิตรเอาไว้ให้แน่นแฟ้นเลยนะ นี่คือการมองภาพใหญ่ที่ชัดเจนมากครับ คือรู้ว่าใครคือศัตรูตัวจริง แล้วใครคือคนที่ควรจะเป็นเพื่อนเพื่อความอยู่รอด พอรู้สถานะของคู่แข่งแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะไปตั้งหลักกันที่ไหนดีล่ะ
คงเบ้งชี้เป้าไปที่สองดินแดนสำคัญเลยครับ ที่แรกคือเกงจิ๋วซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่เหมือนกับสี่แยกของแผ่นดินเลย ใครคุมที่นี่ได้ก็เหมือนกุมชะตาของทุกฝ่ายเอาไว้ ส่วนอีกที่คือเอ็กจิ๋วหรือเสฉวน ที่เป็นเหมือนป้อมปราการธรรมชาติ เพราะมีภูเขาสูงล้อมรอบ แถมยังอุดมสมบูรณ์สุดๆ อีกด้วย
และนี่คือภาพสุดท้ายของแผนครับ คือการสร้างความแข็งแกร่งจากภายในก่อนเลย ใช้ความชอบธรรมของเล่าปี่เนี่ยแหละ ดึงดูดคนเก่งๆเข้ามา ผูกมิตรกับรอบด้าน แล้วก็รอจังหวะที่ฟ้าดินเป็นใจ เพื่อเปิดศึกใหญ่สองด้านพร้อมกัน คือโจมตีขนาบจากตะวันตก และตอนกลางเพื่อพิชิตภาคเหนือให้ได้ เป็นแผนการที่ต้องบอกว่ามองการไกลแล้วก็ทะเยอทะยานแบบสุดๆ เลยครับ
เอาล่ะ เราได้เห็นแผนการอันสุดยอดไปแล้วนะครับ ทีนี้มาดูกันดีกว่าว่า พอแผนนี้ถูกนำไปปฏิบัติจริง ผลลัพธ์มันเป็นยังไง มันน่าทึ่งมากเลยนะครับ ที่แผนการนี้มันประสบความสำเร็จอย่างกับจับวางเลย เริ่มตั้งแต่การไปจับมือกับซุนกวน แล้วก็ไปพิชิตกองทัพเรือมหึมาของโจโฉในศึกผาแดงที่ลือลั่น จากนั้นก็ยึดเกงจิ๋วกับเอ็กจิ๋วได้ตามแผนเป๊ะๆเลย ภายในเวลาไม่ถึง 10 ปีนะครับ เล่าปี่เปลี่ยนจากขุนศึกพเนจรมาเป็นผู้ก่อตั้งอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ได้สำเร็จ และนี่คือผลลัพธ์ของมันครับ แผนหลงจงได้สร้างสภาวะสมดุลใหม่ขึ้นมาบนแผ่นดินจีน นั่นก็คือภาพของ samkok ที่พวกเรารู้จักกันดีนั่นเอง ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นผลโดยตรงจากแผนการที่วางเอาไว้ตั้งแต่ต้นเลย แต่เรื่องราวมันยังไม่จบแค่นั้นนะสิครับ เพราะในแผนการที่ดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบไร้ที่ตินี้ กลับมีจุดบกพร่องร้ายแรงซ่อนอยู่ เป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์แห่งความพินาศที่ถูกหว่านเอาไว้ตั้งแต่ตอนที่วางแผนเลยทีเดียว
ลองคิดตามกันดูนะครับว่าในแผนการที่มันยอดเยี่ยมขนาดนี้เนี่ย อะไรกันแน่ที่เป็นจุดอ่อนที่สามารถทำลายทุกสิ่งทุกอย่างลงได้
คำตอบมันอาจจะน่าประหลาดใจนะคะ เพราะว่ามันคือหนึ่งในเป้าหมายหลักของแผนการนั่นเอง แคว้นเกงจิ๋วครับ
คือจุดอ่อนที่สำคัญที่สุด มันอยู่ตรงนี้ครับ เกงจิ๋วเนี่ยมันไม่ได้มีความสำคัญแค่กับฝ่ายเล่าปี่ แต่มันเป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงความปลอดภัยของซุนกวน ซึ่งเป็นพันธมิตรด้วย การที่เล่าปี่ยึดครองจุดยุทธศาสตร์นี้ไว้ มันก็เปรียบเสมือนการเอาดาบไปจ่อคอหอยพันธมิตรของตัวเองเลยนะครับทำให้ความขัดแย้งมันไม่ใช่แค่อาจจะเกิดขึ้น แต่เป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย
และผลที่ตามมาก็คือ โศกนาฏกรรมครับ พันธมิตรที่เคยร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กันมา กลับต้องแตกหักกัน กวนอูยอดขุนพลต้องเสียชีวิต และที่สำคัญที่สุดก็คือ แผนการโจมตีสองทาง ซึ่งเป็นหัวใจหลักในการพิชิตแผ่นดิน ก็พังทลายลงไปพร้อมกับการเสียเกงจิ๋วไป ทุกอย่างจบสิ้นลง เพราะจุดบกพร่องเพียงจุดเดียวนี้แหละครับ ถึงแม้ว่าแผนหลงจงจะไปไม่ถึงเป้าหมายสุดท้ายที่วางไว้นะครับ แต่มันก็ได้ทิ้งบทเรียนที่สำคัญมากๆเอาไว้มากมาย ซึ่งยังคงสามารถนำมาปรับใช้ได้จนถึงทุกวันนี้เลย
สิ่งที่เราเรียนรู้ได้จากเรื่องนี้ก็คือ 1. ความสำคัญของการมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนและยาวไกล 2. ต้องรู้จักวิเคราะห์คู่แข่งและสร้างพันธมิตรที่เหมาะสม 3. แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องพร้อมที่จะปรับตัวอยู่เสมอเมื่อสถานการณ์เปลี่ยนไป และสุดท้าย 4. ต้องกล้าที่จะคิดนอกกรอบเพื่อแก้ปัญหา นี่คือบทเรียนที่ยังคงทรงพลังมากๆ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตามครับ
สุดท้ายนี้ก็ขอทิ้งคำถามไว้ให้ไปคิดกันต่อนะครับ ว่าระหว่างแผนการที่เกือบจะสมบูรณ์แบบ แต่ก็ยังมีจุดอ่อนร้ายแรงอยู่ กับการเดินหน้าไปเรื่อยๆ โดยไม่มีแผนเลย แบบไหนจะดีกว่ากัน นี่คือคำถามที่ผมว่านักกลยุทธ์และผู้นำทุกคนต้องขบคิดอยู่เสมอเลยค่ะ